ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
กกต.เปิดยอดสมัครสว 20 กลุ่มอาชีพทั่วประเทศ พบกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์สมัครมากสุดถึง 5,211 คน น้อยสุดกลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรม ด้านกกต.เร่งสรุปคุณสมบัติผู้สมัครภายใน 29 พฤษภาคมนี้ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เผยสรุปจำนวนผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาจำแนกเป็นรายกลุ่มหลังเปิดรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาตั้งแต่วันที่ 20-24 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีผู้สมัครสวค่ะทั้งหมด 48,117 คนแบ่งตามกลุ่มประกอบด้วยกลุ่มที่ 1 กลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงได้แก่ผู้เคยเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัคร 2,487 คน กลุ่มที่ 2 กลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมค่ะได้แก่ผู้เป็นหรือเคยเป็นผู้พิพากษาตุลาการอัยการตำรวจผู้ประกอบวิชาชีพด้านกฎหมายหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันซึ่งมีผู้สมัคร 1,869 คนค่ะกลุ่มที่ 3 กลุ่มการศึกษาค่ะเช่นครูอาจารย์นักวิจัยผู้บริหารสถานศึกษาหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัคร 4,477 คนกลุ่มที่ 4 กลุ่มการสาธารณสุขเช่นแพทย์ทุกประเภทเทคนิคการแพทย์พยาบาลเภสัชกรหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันซึ่งมีผู้สมัคร 1,628 คนกลุ่มที่ 5 ค่ะกลุ่มอาชีพทำนาปลูกพืชล้มลุกหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัครจำนวน 3,422 คนค่ะกลุ่มที่ 6 กลุ่มอาชีพทำสวนป่าไม้ปศุสัตว์ประมงหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันซึ่งมีผู้สมัคร 3,628 คนกลุ่มที่ 7 ค่ะกลุ่มพนักงานลูกจ้างที่ไม่ใช่ราชการหรือหน่วยงานรัฐผู้ใช้แรงงานและอื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัคร 2,440 คนกลุ่มที่ 8 ค่ะกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมผังเมืองอสังหาริมทรัพย์และสาธารณูปโภคทรัพยากรธรรมชาติพลังงานหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัคร 1,180 คนกลุ่มที่ 9 ค่ะกลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางและขนาดย่อมตามกฎหมายหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัคร 1,844 คนกลุ่มที่ 10 ค่ะกลุ่มผู้ประกอบกิจการอื่นๆนอกจากกลุ่มที่ 9 ค่ะมีผู้สมัคร 1,200 คนกลุ่มที่ 11 ค่ะกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจหรืออาชีพด้านการท่องเที่ยวเช่นมัคคุเทศก์ผู้ประกอบกิจการอื่นหรือพนักงานโรงแรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัคร 1,177 คนค่ะกลุ่มที่ 12 ค่ะ กลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน มีผู้สมัคร 609 คน กลุ่มที่ 13 ค่ะ กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การสื่อสาร การพัฒนานวัตกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน มีผู้สมัคร 1,039 คนค่ะกลุ่มที่ 14 ค่ะ กลุ่มสตรีมีผู้สมัคร 4,589 คน กลุ่มที่ 15 กลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการหรือผู้ทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆ หรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน ผู้สมัคร 5,211 คนค่ะกลุ่มที่ 16 ค่ะ กลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรีการแสดงและบันเทิง นักกีฬาหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน ผู้สมัคร 1,819 คน กลุ่มที่ 17 กลุ่มประชาสังคม กลุ่มองค์กรสาธารณประโยชน์ หรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน ผู้สมัคร 2,168 คน กลุ่มที่ 18 ค่ะ กลุ่มสื่อสารมวลชน ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน มีผู้สมัคร 867 คน กลุ่มที่ 19 ค่ะ กลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบอาชีพอิสระหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน ผู้สมัคร 3,816 คน และกลุ่มที่ 20 ค่ะ กลุ่มอื่นๆ มีผู้สมัคร 2,656 คนค่ะทั้งนี้ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอจะได้ตรวจสอบเอกสารและหลักฐานการสมัคร คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครให้เสร็จสิ้น และภายในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ และจะประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครที่ผ่านการตรวจสอบทุกกลุ่มอาชีพในเขตอำเภอ โดยแยกเป็นรายกลุ่ม โดยมีหมายเลขประจำตัวผู้สมัคร ซึ่งเรียงลำดับตามตัวอักษรของชื่อตัวผู้สมัครของแต่ละกลุ่ม ชื่อตัวและชื่อสกุลของผู้สมัครอายุ อาชีพ และวุฒิการศึกษาสูงสุด ประกาศให้ประชาชนทราบที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ศาลากลางจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ สถานที่เลือกและจัดทำข้อมูลเผยแพร่ ทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและเมื่อผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอได้ประกาศบัญชีรายชื่อดังกล่าวข้างต้นแล้วค่ะ สำนักงานกกต.จะเผยแพร่บัญชีรายชื่อผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาที่ผ่านการตรวจสอบแล้วทางเว็บไซต์ของสำนักงานกกต. www.ect.go.th และแอปพลิเคชัน Smart Vote โดยประชาชนสามารถดูรายชื่อผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาและข้อมูลแนะนำตัวผู้สมัครได้ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th